ทำไมเห็นผู้หญิงแล้วต้องเกิดอารมณ์ครับเกิดอารมณ์อะไรแหล่อยากจะวิ่งเข้าไปกอดอยากจะวิ่งเข้าไปตบหรืออยากจะวิ่งเข้าไปทําอะไรอารมณ์อะไรอารมณ์เพศอารมณ์เพศนะอารมณ์เพศมันเป็นยังไงต้อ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 งบอกอารมณ์เพศเป็นยังไงอยากจะทําแบบนั้นเหรอเนาะแบบนั้นหรืออยากจะทําไม่ทําแบบนั้นเคารบทงชาติครับโอเคครับอ่าอนั่งลงครับนังลงครับ แม้ผมว่าน่าลำบากใจทุกคนนะถ้าเกิดผู้ชายเดินไปถึงผู้หญิงพอเห็นหน้าผู้หญิงปุ๊บเป็นคารพลทองชาติเลยเนี่ยเวลาไม่ต้องทำอะไรกันพอดีทำไมมันจะทำไมมันจะเขาเรียกว่าวัยเปิดปุ๊บติดปั๊บขนาดนั้นเนาะเอาละครับน้องๆเขาคงเขาเรียกว่าพูดพูดให้มันไปสักนิดนึงแต่ผู้ชายในวัยรุ่นๆเนี่ยวัยรุ่นๆเงี้ยต่างกับวัยวัยทองแบบนี้เยอะนะวัยรุ่นๆเนี่ยเวลานึกถึงเพื่อนต่างเพศนะโดยเฉพาะผู้ชายที่ยังรักผู้หญิงอยู่เนี่ยนะ พอนึกถึงปุ๊บเนี่ยฮอร์โมนเพศชายมันออกมาผู้ชายมันอยู่ภายใต้ฮอร์โมนการเจริญพันธุ์นะเพราะนั้นพอเห็นพวกตรงข้ามอยากจะทาอะไรก็อยากจะเจริญเผ่าพันธุ์เพราะอยากจะเจริญเผาพันธุ์ไอ้ของที่ต้องใช้ในการเจริญเผาพันธุ์เป็นไงมันก็ต้องเตรียมพร้อมปฏิบัติการมันก็ตรงไปตรงมาแบบนี้แหละเพราะนั้นถ้าเกิดน้องๆนั่งมองก็คือมันมันมันก็พวกสัตว์ตัวผู้ตัวเมียเวลาเจอกันมันก็วิ่งเรี่ยงมาหากันเลยจริงไหมครับ แต่นมนุษย์เราต่างอ่ะพวกนั้นตรงไหนเรามีหิริโอตัป,ปาลาเรามีธรรมะเรามีจริยธรรมถูกไหมครับเพราะนั้นน้องๆคิดถึงเรื่องนั้นก็คิดเฉยๆไม่ต้องไปทําต่อนะเพียคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คลอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเทลน้ำลึกดูดซึมง,ง่ายคื้นความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณโปรโมชั่นพิเศษ1กระปุก520บาทลดเหลือ490บาท พิเศษซื้อตอนนี้3กล่องลดเหลือ1,000บาทสั่งซื้อได้ทุกช่องทางโทร0832993223 idline 0832993223หรือฝากข้อความทางอินบ็อกซ์เฟซบุ๊กรายการนี้